แบบยับยับแน่นอนไปฮะ บอกเขาให้นี่ต้องอย่างนี้รู้เรื่องครับโอ้โหเปิดใจที่โดนเจียวเป็นเปิดเดียวที่จัดเลยนะ อ่ะไปครับ4560เลขสวยครับแล้วมี Y 2 3 4แบบนี้ โอ้ What the fuck มาโคตรดีฮะ
คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะคะ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมนะจ๊ะ
กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวแก๊งทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมเฮียเคียร์คนเดิมนะฮะมาจัดหนักจัดเต็มเกม Cocktail Night ของค่าย PG กันหน่อยนะครับเพื่อนๆมาดูกันนะว่าวันนี้เราจะปังหรือเปล่ามาขออนุญาตเปิดหัวด้วยการใส่สุดไปก่อนเลยแล้วกันนะเผื่อเฟี้ยวเบื่อแบบว่าจังหวะโบ๊ะบาแล้ว scatter มาไวอะไรอย่างเงี้ย ไปครับมับเขาให้โอ้โหขออภัยฮะ ขออภัยที่เกิดนะไปใส่สุดไปก็ยังไงยังไงยังไง scatter คันหนึ่งฮะ อุ้ยเรียบร้อยครับผมของจริง โอ้โหแล้วลง5ตัวให้ด้วย โอ้โห12หมุนครับแบบนี้รู้เรื่องฮะ โอเคไหลไปยาวไปฮะ โอ้โหมี Y 2 3แบบนี้ มับเขาให้ โอ้โหนี่ขนาดแบบว่าจังหวะแบบ ไล่มาแค่นิดเดียวเองนะ ยังไม่ได้ยัดแบบโหดๆเลยนะ รู้ไงว่ามันจะโดนผม รีบจัดให้ซะก่อนเลยนะอ่ะ จริงๆไม่ต้องรีบจัดให้เยอะก็ได้นะผมกะจะใส่ต่ออยู่ละ แต่ว่าถ้าเกิดได้แบบเฟี้ยวๆผมว่า หนีเลยแล้วกันเนาะไม่ต้องอยู่ละ เนี่ยแบบเนี้ยจบแบบเนี้ยโดนแน่นอนครับบอกเลย ผมใส่ต่อแบบยับยับแน่นอนไปฮะ บอกเขาให้นี่ต้องอย่างนี้รู้เรื่องครับโอ้โหเปิดใจที่โดนเจียวเป็นเปิดเดียวที่โดนใจจริงๆนะอ่ะขออีกสักหน่อยแล้วกันขออีกสักหน่อยแล้วกันเรียกว่าโอ้โห scatter มาครับผม โอ้โห เกินไปไหมครับแบบนี้นะสุดจัดเลยนะ อ่ะไปครับ4560เลขสวยครับแล้วมี Y 2 3 4แบบนี้ โอ้ What the fuck มาโคตรดีฮะ โอ้โหใช่สาวดิ้งที่เรารู้จักหรือเปล่าครับเนี่ยแบบนี้ ไม่ว่าเปิดนี้จะได้เท่าไหร่ผมขออนุญาตหนีเลยแล้วกันนะ รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจกับวันนี้แล้วนะ ไปครับ โอ้โห อ่ะ ว้าวจนหมดจริงๆนะแบบนี้สงสัยหมดไฟนะไม่เป็นไรครับเราก็แน่นมาพอสมควรแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เลยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ